ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนก็มาเจอกันนะคะ ตอนนี้ เที่ยงคืน 39 นาทีนะคะ ทุกคนก็เรารู้ผลแล้วเนาะสำหรับช้าง FA Cup นะคะ ว่าใครจะไปเจอกันในรอบชิงบ้างนะคะ ทุกคนก็เมื่อตอนหัวค่ำนะคะที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็มีการแข่งขันไปทั้งหมดเนี่ย2คู่ด้วยกันนะคะ คู่แรกแข่งตอน 6 โมงเย็นนะคะ ก็เป็นการเจอกันนะคะของเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ราชบุรี FC นะคะ ทุกคน บอกเลยว่าแบบสนุกมากนะคะ สนุกมากจริงๆนะคะ ทุกคนก็เกมนี้นะคะ ไปแข่งที่สนามกลางที่ชลบุรีสเตเดียมนะคะ ทุกคนเริ่มต้นมาเนี่ยคิกออฟตอน 6 โมงเย็นนะคะ ทุกคนก็เปิดเกมแรกกันมันมากอีฉันชอบเกมแบบนี้มากนะคะ ชอบแบบ เป็นบอลเปิดอะแบบลุยไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ในที่สุดนะคะ ทีมอีฉันก็เสียประตูแรกก่อนนะคะ ก็เป็นทาง ราชบุรีนะคะทำประตูขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดได้ก่อน 1-0 ตอนนั้นน่าจะประมาณแบบเพิ่งเริ่มเกมมาประมาณแบบ3นาทีได้ไหมนะ ประมาณนั้นน่ะประมาณ3นาทีแรกอะทุกคน ก็ได้ประตูขึ้นนำนะคะทุกคน ของทีม ราชบุรีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ไม่นานแป๊บเดียวเท่านั้น ปล่อยให้ดีใจกันไปแป๊บนึงนะคะ ก็ทางมาเวลนะคะ เหมือนกับว่าบอลมันชิ่งไปชิ่งมาแล้วมันมาเข้าทางเมลวินพอดีทุกคน นางก็เลยพาบอลไปแล้วก็ซัดไกลคือลูกยิงของทั้งเขาชื่ออะไรตาหน้า ตาหน้าลาดลีกับเมลวินเมืองทอง คมทั้งสองลูกแล้วแบบยิงสวยมากเป็นการยิงไกลทั้งสองลูกเลยนะคะ ก็สถานการณ์ตอนนั้นมันแบบ มันยังไม่ถึง10นาทีดีด้วยซ้ำมั้งคือโดนกันไปแล้วนะคนละหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือแบบ สนุกมากเปิดเกมแรกกันมันมากนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเกมบุกของทั้งเมืองทองแล้วก็บุรีเอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์ เกมบุกของทั้ง เมืองทองแล้วก็ราชบุรีคือเลิศ อีฉันชอบมากนะคะ แบบทำเกมกันเร็วมากๆทั้ง2ทีมเลยอีฉันแบบ respect ทั้ง2ทีมเลยนะคะ สนุกมาก คุ้มค่าแบบตั๋วสำหรับคนที่ไปดูแล้วก็คุ้มค่าไฟสำหรับคนที่ดูผ่านทางทีวี หรือว่าทางเครื่องมือสื่อสารต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คือเลิศมากจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็ ฝนมันเริ่มตก แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ทางราชบุรีนะคะ ลูกนี้คือแบบสวยมากอะสวยมากจริงๆนะคะ มันเป็นการแบบเริ่มต้นน่าจะมาจาก จักรพันธ์นะกัปตันทีมอะ ใดๆก็แล้วแต่ก็คือมันจบด้วยการเป็นสกอร์ของราชบุรีนะคะ ก็ทำให้ราชบุรีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น 2-1 นะคะทุกคน หลังจากนั้น น้องฟรองนะคะก็ได้จังหวะคือที่ดีมากๆนะคะทุกคน ของเมืองทองนะก็ทำประตูให้เมืองทองนะคะตีเสมอได้2-2ดิฉันแบบดีใจมากเฮลั่นเลยนะคะเพราะว่า กังวลเหมือนกันว่า โดนขึ้นนำ2รอบแล้วจะไหวไหมเนี่ยแต่ใจอ่ะไม่ได้แบบคิดจะยอมแพ้หรือไม่ได้คิดว่าทีมกูไม่เอาแน่ๆไม่ใช่แบบนั้นแต่แบบ ราชลีก็มาดีอะต้องบอกแบบนี้นะคะทุกคนแต่ทีมเราไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าจังหวะที่เขาแบบ ทำประตูอะมันคมมากอะทุกคน ก็ไม่เป็นไรในที่สุดเราก็ตีเสมอได้นะคะ 2-2 นะคะจากปรเมศ อาจวิไลนะคะทุกคนแล้วก็ทีนี้ฝนมันเริ่มตกหนักแล้วนะคะแล้วก็จบครึ่งแรกไปนะคะทุกคน และปกติอ่ะมันจะต้องพักครึ่งประมาณสัก 10-15 นาทีใช่ไหม แต่อันนี้คือแบบพักนานเลยนะคะเพราะว่าจะต้องรีดน้ำออกจากสนามก่อนนะคะทุกคนคือจริงๆแล้วว่าสนามชลบุรีไม่ใช่สนามตอกต่อยนะคะก็เป็นสนามที่มีการจัดการที่ดีนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าฝนมันตกแรงมากอ่ะ มันตกแรงมากนะคะมันก็เลยแบบเกิดน้ำขังน้ำมันก็แบบระบายไม่ทันเนาะมันก็ต้องแบบ เกลี่ยน้ำออกแล้วก็ในที่สุดนะคะคือหลังจาก กรรมการอะผู้ตัดสินนะเขาเช็คแล้วว่าลูกบอลมันไม่ได้ลอยเวอร์เวิงจนแบบเล่นต่อไม่ได้นะเขาก็เลยโอเค ส่งสัญญาณให้เล่นต่อในครึ่งหลังนะคะทุกคนซึ่งครึ่งหลังอะ ปัญหาที่ทั้งสองทีมเจอนะคะก็คือน้ำมันยังขังอยู่ในสนามอะแล้วเวลาแบบ ส่งบอลไปอะคือมันติดอะมันไม่ได้แบบ ไปส่งไปก็ไปมันไม่ใช่แบบนั้นอะแล้วก็แบบ มันเล่นยากอะรู้สึกแบบนั้นนะมันมอมอะมันเลอะเทอะอะเธอแล้วก็มันอันตรายมากนะเวลาที่แบบ เราจะโดนเตะมุมเราโดนเตะมุมเฮ้ยอันนี้ครึ่งแรกหรือครึ่งหลังวะที่เราโดนเตะมุมแล้วลมอ่ะมันพัดมาทาง ประตูเมืองทองพอดี ไม่ได้ไม่โอเคอันนี้ไม่เลิศเลยนะเคีย ก็ นั่นแหละพอครึ่งหลังมาเนี่ยมันไม่มีประตูเกิดขึ้นในช่วงแรกของครึ่งหลังนะต้นครึ่งหลังต้องบอกแบบนี้เพราะว่าบอลมันเล่นยากมากจนกระทั่งนะคะ อีฉันก็นึกว่าแบบสงสัยแบบ ไปถึงดวลจุดโทษเลยมั้งวะอะไรประมาณนี้นะซึ่งไม่อยากให้เป็นแบบนั้นไม่ชอบลุ้น <laughs> ไม่ชอบอะไรแบบนี้อยากลุ้นในเกมแต่เราชนะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเว้ยเพราะว่าช่วงแบบท้ายเกมสุดๆนะคะทุกคนของ90นาทีนั่นแหละ นาทีที่เท่าไหร่88 89 90อารมณ์ประมาณนั้นปรเมศ อาจวิไลนะคะน้องฟลองนะคะก็เหมือนกับว่าพาบอลไปแล้วแบบ มันเป็นจังหวะการส่งบอลที่ดีมากๆนะคะแล้วฟองอ่ะก็คือ เตะบอลไปก่อนแล้วก็วิ่งตามในจังหวะนั้นอ่ะมันเป็นการวิ่ง ผู้รักษาประตู ของราชบุรีก็วิ่งมาแล้วฟองก็วิ่งมาแล้วบอลอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามันวัดกันว่าใครจะถึงก่อนแล้วฟองถึงก่อนพอถึงก่อนปุ๊บแตะหลบแล้วก็ยิงเข้าไป <laughs> ดีใจมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบว่ามันดีใจมากนะคะในที่สุดเราก็ได้เข้ารอบแน่ๆแล้วนะคะถ้าทดเวลาไม่มีอะไรเกิดขึ้นในฝั่งเรานะคะก็คือเราเข้ารอบแน่ๆแล้วมันก็เป็นแบบนั้นหมดเวลาการแข่งขันเมืองทองก็เอาชนะราชบุรีไปได้3-2นะคะทุกคน ก็เลิศมากนะคะก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมอะ เล่นดีทั้ง2ทีมนะอันนี้คืออีฉันชอบมากเลยอะชอบสปิริตของทั้ง2ทีมนะคะของ2นักเตะแล้วก็พวกสตาฟโค้ชเวลาที่แบบลูกทีมยิงได้แล้วมัน ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมันตื่นเต้นกันนะมันสนุกอะยิงมันต้องอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่านี่มันคืออารมณ์ฟุตบอลจริงๆอะอีฉันชอบมากๆแหม อารมณ์ฟุตบอล คำสวยพูดไปงั้นแหละแต่ว่าอีฉันน่ะชอบอะไรแบบนี้มากแบบ ยิงเข้าเฮโดนยิงเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยมันสนุกดีสำหรับอีฉันนะคะแล้วก็ในที่สุดนะคะอีฉันก็ได้เฮแบบเต็มรูปแบบนะคะเพราะว่าเรานะคะก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงได้นะคะสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะส่วนราชบุรีก็อันนี้ตกรอบไปแต่ว่า ราชบุรีต้องบอกเลยนะว่าเป็นทีมที่ฟอร์มโคตรดีแล้วนักเตะก็คือโคตรดีแล้วก็เกมวันนี้คือราชบุรีเล่นดีมากแล้วก็สนุกมากๆอันนี้ก็บอกอีกครั้งว่า respect ทุกคนนะคะอันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่แบบ มันทำให้เกมมันสนุกมากๆนะคะอันนี้ก็เลิศมากจริงๆนะคะแล้วก็อีกคู่นึง ของ ใครวะอ๋อ <laughs> BG เจอกับบุรีรัมย์ ไม่คิดว่ามันจะสกอร์ขนาดเนี้ย ไม่ได้ดูว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันรู้ผลโดนไป3เม็ดปะ BG โดนบุรีรัมย์นะไม่ใช่บุรีรัมย์โดน BG คือ ยังไงอะไม่รู้ว่าคือพูดมากไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ดูเกมอะค่ะ แต่รู้ว่าโอเคคู่อีกคู่หนึ่งก็คือบุรีรัมย์ชนะ BG แล้วก็จะเป็นบุรีรัมย์เข้าไปเล่นรอบชิงกับเมืองทองนะคะ ส่วนของ BG อ่ะอีฉันก็คือ เห็นคอมเมนต์ชาวเน็ตในบางเพจที่อีฉันตามอยู่ก็เหมือนกับแซวๆกันว่าเหมือนเขาไป ไม่ได้เข้าไปเล่นบอลเขาไปเปิดตัวเสื้อ เป็นการแบบใส่เสื้อเขาเรียกว่าอะไรดีไซน์ใหม่ของฤดูกาลใหม่ใช่ไหมคะ ดิฉันก็เห็นแวบๆนะที่เป็นลายแบบ ลายทางอย่างเงี้ยขาวฟ้าใช่ไหม แต่ฟอร์มมันไม่รู้ว่ะ ไม่ได้ดูวันนี้ก็ขอไม่พูดแล้วกันนะคะ ก็จะขอสรุปอย่างนี้นะคะว่า สำหรับช้าง FA คัพในฤดูกาล 2024-25 นี้นะคะ คู่ชิงชนะเลิศเราก็ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือเมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะทุกคน ก็ในนัดชิงชนะเลิศนะคะ แข่งนัดเดียวเหมือนกันทุกคน ก็จะแข่งในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้นะคะ วันเสาร์ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม อีกละ ธรรมศาสตร์อีกละ <laughs> ก็ได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องเวลาอันนี้ยังไม่ confirm นะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาคุยกันต่อดีกว่า วันนี้จะไปนอนก่อนแล้วนะคะทุกคนก็ ยินดีกับตัวเองนะคะ ที่ <laughs> เมืองทองได้เข้าชิงนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่ได้สร้างปาฏิหาริย์อะไรนะคะ ก็จะใช้ฝีมือของพวกเราล้วนๆนะคะ ในการได้แชมป์แรกช้าง FA ครับ นี่ ไปคุยไปก่อนไปนอนแล้วบาย